สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตรปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับว่าในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้คนเกิดปีระกาจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกานะครับในเดือนกรกฎาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีระกาในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่ามีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านบวกขึ้นมาถึง3ใบนะครับใบแรกนะครับที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายคือไพ่10เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จะทำสิ่งใดก็สำเร็จจะทำสิ่งใดก็มีคนช่วยหนุนหรือมีคนสนับสนุนนั่นเองคนเกิดปีระกาทั้งหลายไพ่อีกใบหนึ่งคือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีระกาหากทำสิ่งใดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจหรือความรักในสิ่งที่จะทำสิ่งที่ทำในเดือนกรกฎาคมนี้จะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับและไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่หนึ่งคทาไพ่แห่งการเริ่มต้นของสิ่งดีๆในเรื่องงานการได้รับโอกาสดีๆการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้เริ่มต้นนะครับของอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับคนเกิดปีระกาครับในเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าธุรกิจ กิจการเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มใครที่ทำธุรกิจกิจการกับครอบครัวช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีนะครับเห็นความสำเร็จเห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นจะเจรจาธุรกิจเจรจาการค้าสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ ส่วนคนที่เป็นพี่น้องชาวสวนชาวไร่นะครับต้องบอกว่าเดือนกรกฎาคมนี้ถือเป็นเดือนที่ดีนะครับเป็นเดือนที่พืชผลได้กำไร ค้าขายก็จะดี คนค้าขายเนี่ยถ้าเป็นค้าขายออนไลน์ก็ดีนะครับ ค้าขายแบบมีหน้าร้านก็เด่น เรียกได้ว่าจะมีลูกค้าเยอะ มีออเดอร์เยอะ มีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา ต้องบอกว่าการงานมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องงาน บางคนจะเป็นช่วงเวลาที่ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญจากหัวหน้างาน หรือว่าหัวหน้างานเห็นศักยภาพ เห็นความสามารถของเรา แล้วก็สนับสนุนเรามีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีระกาในเดือนนี้นะครับ บางคนจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ เช่นกันครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย และในบรรดาคนเกิดปีระกานะครับ ต้องบอกว่าจะมีคนเกิดปีระกาอยู่กลุ่มหนึ่งที่ดวงการงานจะดีเป็นพิเศษนะครับ ได้แก่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คนที่เป็นพี่น้องชาวสวนชาวไร่นะครับ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ รวมถึงคนที่นะครับทำธุรกิจครอบครัว ดวงการงานในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกานะครับ ต้องบอกว่าดวงการงานโดดเด่นมากๆนะครับ ใครที่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานหรือว่าในช่วงนี้หางานอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสนะครับ สมัครงานก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตรปีระกาหรือคนเกิดปีไก่กันบ้างนะครับ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงชะตาการเงินนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตรปีระกาหรือคนเกิดปีไก่นะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินโดดเด่นครับ มีไพ่ Judgment ไพ่แห่งการฟื้นตัว ไพ่แห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาการเงินนะครับ นั่นหมายความว่าใครที่การเงินเคยย่ำแย่ การเงินเคยมีปัญหาในเดือนกรกฎาคมนี้การเงินจะเริ่มดีขึ้นครับ เริ่มเห็นอะไรดีๆ เริ่มเห็นทางออก เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย มีไพ่ The Lover ขึ้นมานั่นหมายความว่าปัญหาใดๆก็ตามที่เราเจอ เราจะไม่ได้เผชิญลำพังเพียงคนเดียวครับจะมีคนเข้ามาช่วยแก้มีคนเข้ามาช่วยเรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะครับดวงการเงินจะดีขึ้นครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายใครที่นะครับเรียกได้ว่าเคยมีปัญหาในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้เงินกู้หนี้นอกระบบนะครับหรือว่าหนี้ในรูปแบบใดๆก็ตามเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์จะปลดหนี้ได้หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาหาทางออกจากสถานการณ์เหล่านั้นได้คนเกิดปีระกาทั้งหลายครับ ใน ไพ่ที่อยู่ตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายต้องบอกว่าเป็นไพ่ The Alchemist นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเก่งหาเงินฉลาดหาเงินของคนเกิดปีระกาครับในเดือนกรกฎาคมนี้คนเกิดปีระกาการเงินดีการเงินจะคล่องตัวมีเงินเข้ามาหลายทางบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับคนเกิดปีระกาจะหาเงินได้จากนะครับความน่าเชื่อถือจากคำพูดจากวาจาจากการเจรจาเรียกได้ว่าวาจาพารวย วาจาพาเรียกทรัพย์ก็ว่าได้คนเกิดปีระกาทั้งหลายครับส่วนในเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภถือว่าเด่นนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากคนตายนะครับหรือว่าจากผู้เสียชีวิตนำพามาให้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงให้คนเกิดปีระกานั้นทำบุญโลงศพนะครับก็จะเสริมบุญบารมีนะครับหากใครที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแนะนำให้ทำนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลของแต่ละคนและตามรายละเอียดดวงชะตาแต่ละท่านไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญนะครับถึงไม่ได้เสี่ยงโชคก็แนะนำให้ทำบุญนะครับอาจจะเป็นในรูปแบบที่อาจารย์ปอคนเปิดดวงบอกหรือทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ดีทั้งนั้นดีกับตัวคุณเองนะครับไม่ได้ดีกับใครนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่าเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกานะครับในเดือนกรกฎาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกาต้องบอกว่าก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคนเกิดปีระกามีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านบวกขึ้นมาถึง2ใบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่1ถ้วยหรือไพ่ราชาแห่งคทานะครับไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองผิวเผินจะพูดถึงเรื่องงานเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเราจะพูดถึงความรักที่มั่นคงหรือการ support คนรักนะครับคนรัก support ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับระหว่างเราและคนรักนั่นเองในเรื่องต่างๆนะครับคนเกิดปีระกาที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปแบบเรื่อยๆสบายๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลใจนะครับถ้าจะมีก็จะเป็นในเรื่องของทัศนคติบางอย่างที่อาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นไม่มีอะไรให้กังวลใจมากนักนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้ของขวัญได้ของกำนัลที่ถูกใจจากคนรักด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วในเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ถือว่ามั่นคงดีถ้าจะทะเลาะกันก็ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่หรือเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปในบางสถานการณ์นั่นเองครับคนเกิดปีระกาเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องเป็นคนที่ไม่คิดมาก จนเกินไปหรืออาจจะไม่เอาแต่ใจเราเป็นที่ตั้งมากจนเกินไปนะครับในขณะเดียวกันในเดือนกรกฎาคมนี้คนเกิดปีระกาโดยเนื้อแท้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าไม่เด่นนักนะครับ จะเรียกได้ว่าคนเกิดปีระกานั้นมักจะเอาเวลาไปทุ่มให้กับเรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นๆซะมากกว่านะครับ ส่วนคนโสดต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ได้เจอคู่ครับมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ผ่านเข้ามาในลักษณะของการที่ต้องทำงานร่วมกันหรือว่าคนที่เรียกได้ว่าผ่านเข้ามา ผ่านการติดต่องานหรือว่าผ่านการนะครับ พูดคุยเจรจานะครับหรือว่าผ่านโลกโซเชียลก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ผ่านพ้นไปนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายเรื่องความรักก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลใจมากนักเรื่องการเงินก็ดีเรื่อง การงานก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นคำทำนายใดที่ดีในวันนี้ขอให้เป็นดั่งพลังใจให้กับคนเกิดปีระกานะครับ ก้าวข้ามผ่านนะครับ ชีวิตในแต่ละวันไปได้ด้วยดีและมีชัยชนะเหนือปัญหาต่างๆที่ยังคงต้องเผชิญอยู่บ้างนะครับ คนเกิดปีระกาทั้งหลาย และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดปีระกา หรือว่าคนเกิดปีไก่ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ